วันอังคารที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันยี่สิบสอง หัวข้อ ภาพสะท้อน ข้อพระคัมภีร์ พระธรรมลูกาบทที่ ยี่สิบสอง ข้อที่ สี่สิบเจ็ด ถึงข้อที่ สี่สิบแปด กล่าวว่า พระองค์ตรัสยังไม่ทันขาดคำ นี่แน่มีคนจำนวนมากและคนที่ชื่อยูดาสซึ่งเป็นคนหนึ่งในสาวกสิบสองคนนั้นนำหน้าพวกเขามา ยูดาสเข้ามาใกล้พระเยซูเพื่อจูบพระองค์ แต่พระเยซูตรัสถามเขาว่า ยูดาสท่านจะมอบบุตรมนุษย์ด้วยการจูบหรือ ยูดาสทำให้ข้าพเจ้ากลัว ชายคนนี้เป็นใคร ที่ใช้ชีวิตอยู่กับพระเยซูได้ตั้งหลายปี แต่กระนั้นในตอนท้ายเขายังทรยศพระองค์ด้วยการจูบ ข้าพเจ้าอยากคิดว่ายูดาสเป็นอสูรร้าย ข้าพเจ้าอยากคิดว่าเขาเป็นคนที่แตกต่างจากข้าพเจ้าอย่างสิ้นเชิง จนเราทั้งสองฝ่าย ไม่มีวันเข้าใจกันและกันได้ หุบเหวที่กั้นระหว่างเราสองคนไม่มีวันข้ามได้ ยูดาสไม่มีแม้กระทั่งคุณสมบัติที่จะเป็นสมาชิกของเผ่าพันธุ์ของมนุษย์ด้วยซ้ำไป ข้าพเจ้าไม่อยากเห็นเขาเป็นเหมือนภาพสะท้อน แต่กระนั้นข้าพเจ้าต้องเห็น เพราะยูดาสไม่ได้เป็นยูดาสตลอดเวลา ครั้งหนึ่งเขาเคยเป็นเด็ก เป็นมนุษย์คนหนึ่ง เป็นสาวกธรรมดาคนหนึ่งของพระเยซู กาลครั้งหนึ่งเขาเป็นครู เป็นนักเทศน์ และเป็นคนรักษาโรคที่สัตย์ซื่อเหมือนกับสาวกทั้งสิบสองคน ถ้าอัครทูตคนหนึ่งสามารถลงเอยด้วยวิธีนี้ ข้าพเจ้ามีความหวังอะไรเหลืออยู่อีก พระเยซูผู้เดียวเท่านั้น พระองค์ทรงเป็นผู้เดียวที่มีฤทธิอำนาจและสติปัญญาที่จะยืนหยัดต่อสู้กับกับดักทุกอย่างของมาร และเพื่อปกป้องเราให้ปลอดภัยเช่นกัน เมื่อมองดูยูดาสทำให้ข้าพเจ้าอยากเกาะติดพระเยซูเอาไว้ เหมือนเด็กขี้กลัวที่เกาะขาของพ่อแม่เอาไว้ นั่นคือพื้นที่ปลอดภัยที่ควรอยู่ เพราะพระเยซูจะไม่ผลักไสไล่ส่งเรา แม้ด้วยความบาปของเราก็ตาม หรือแม้ด้วยการทรยศทั้งเล็กและใหญ่ที่เราทำต่อพระองค์ในแต่ละวัน พระเยซูทรงตายเพื่อเราและเป็นขึ้นมาอีกเพื่อเราจะสามารถเป็นคนใหม่ได้รับการยกโทษ ได้รับการรื้อฟื้น และปลอดภัยอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ตลอดไป คำอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้าโปรดยึดข้าพระองค์เอาไว้ และรักษาข้าพระองค์ไว้เป็นของพระองค์ตลอดไป อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน